ชื่อหดใช่ไหมจ๊ะพร้อมจะเรียนแล้วหรือยังถ้าไปขอเรื่องการสอบไม่ว่ายากแค่ไหนก็จะผ่านได้เอ,เอาเรื่องเที่ยนี่มาจากไหนเนะี่ย กูว่าไม่เมกเซนเลยอ่ะเขาเคยเรียนที่นี่แล้วก็สอบติดตามที่ขอเลยนะพี่เบล่าเขียนอะไรดีทำไรตอบมาอีกขอโทษนะครับห้องเรียนหกหนึ่งสามไปทางไหนหรอครับเฮ้ยเฮ้ยชั้นหนึ่งของมึง กูว่าพี่พาโนคนนั้นรู้อะไรบางอย่างว่ะมึงพาพี่กูเป็นสมัครเรียนผีจริงไม่จริงไม่รู้แต่ตอนนี้ประสาทแจกันทั้งแก๊งนะเด้อเจกูไม่อยากเรียนแล้วชื่ออศไม่อยากเรียนแล้วค่าของ เป็นเท่าไรเจ๊วันร้ายสลัะที่ไหนล่ะจะกระเด็นเรื่องอะไรหนูจะสารสินี่เบลมีสติหรือเปล่าเนี่ยถ้าแม่อยากเรียนแม่ก็ไปเรียนเองสิประสาทกันพี่หมดแล้วบ้านเนี่ยขอให้พีเทเบรกหน้าผมได้ครอปสิบด้วยเด็ดขาด ทำไผีเที่ยวนั่นซาดีจังวะถ้าพวกเราไม่เรียนันก็จะเอาพวกเราไปด้วยตอบถึงเวลาถามเลยก็ตอบอ้าวเรียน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 กูกูไม่กูไม่ยอมเรียนกับมึงอ่ะ